วันนี้เรามาเล่น Skud กันหน่อยดีกว่า ก่อนมันจะปรับกลับเป็นสายกายภาพ ไม่รู้จะเป็นยังไง ต้องรอมันเข้าอีกทีนึงอะแต่ที่แน่ๆล้วงโจ๊กเกอร์ไม่ได้แล้ว เซ็งเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ช่วยดู สกัด กลับไปกันบ้านก่อน ฝากดูแลป้อม
สายเวทมันดีตรงที่เขาออกกันเวทอะเวลาเขาออกเขาออกแค่ชิ้นเดียวแหละ ไม่เกินนี้หรอก นานๆทีจะมีตาที่ออกสองชิ้นตรงที่ป่าเราเป็นคีร่าแค่นั้นแหละ ปกติเขาก็ออกของเกาะกัน แล้วถ้ากลับเป็นสายกายภาพเงี้ย เกาะสองชิ้นสามชิ้นเงี้ย Skud ต้องไปออกมูลาเหรอ ไม่งั้นตีไม่เข้าอะ Skud ปัจจุบันตอนเนี้ยสายเวทมันมีเสื้อคลุมมาไงที่มันให้ทั้งเลือดและเจาะเกราะ มันเลยทำให้ Skud แรงขึ้นได้ในช่วง late ปกติช่วง late Skud จะเบาใช่ปะล่ะ แต่พอเสื้อคลุมเวทที่มีเจาะเกราะมา มันทำให้ Skud เล่นได้ช่วง late ด้วย แต่ก็รอเข้าเซิร์ฟอีกทีอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนตอนนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ หรือไม่ต้องกดก็ได้ดูไปก่อน ดูถึงท้ายคลิปค่อยกด ดูให้ถึงนะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณครับ มาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าเป็นวีล่า roam สำหรับเราโหดไหม โหดนะในช่วงต้น เฉพาะช่วงต้น ถ้าเดินคู่กลางกันแล้วอะแล้วถ้าเขา snowball ได้เรื่อยๆ แป๊บเดียวเกมจบนะ เพราะแทงก็เอาไม่อยู่ แล้วตัวเรามันเป็นแอนเนตไง damage เราจะน้อยกว่าเขาอยู่แล้ว ถ้าต้นเกมเขาเดินได้เรื่อยๆ จบเลย ส่วนเลนเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว Skud ใครเจอยีน่า หยิบ Skud มาได้เลย ไม่แพ้แน่นอน แต่ถ้าเจอยีน่าเชิงหนาๆ เราก็จะทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาก็จะไม่เข้ามาหาเราหรอก เขาก็จะปาดาวกระจายตอดพุ่งเข้าพุ่งออกอย่างนี้แหละ แล้วก็ไปเล่นเลนอื่น เพราะยังไงยีน่า burst เราไม่ลงอยู่แล้ว ส่วนเราก็ไล่ตามเขาไม่ทันเหมือนกัน ถ้าเชิงหนาๆ <laughs> ดังนั้นใครเจอยีน่าแล้วไม่อยากแพ้เลน Skud นี่แหละ ตัวแก้ชั้นดีสำหรับเรานะ เดี๋ยวจะเจอคนมาอ้างอยู่ที่ฝีมือ <laughs> นู่นนี่อะไรอย่างงี้อีก สำหรับเรามันเป็นอย่างนี้แหละ มาไฟละ โอ้ย โอ้ย ไฟพลาดแล้วไง อืม ทุบ นี่แรงอยู่นะ แต่ทีม ทีมโดนเล่น <laughs> ข้างหลังโดนวีล่าเล่น ส่วนเราก็ได้แค่ถึกอะตอนเนี้ย เพราะมันจะแรงเมื่อเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยอมยอมไปก่อน ตัวเขาเป็น damage เยอะ เยอะกว่าเราอะ เพราะแทงต้นเกมโคตรไร้ค่าในเกมเนี้ย roam ต้นเกมคือบางมาก ต้องรอของ ต่อให้มีของก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยไม่ช่วยตีช่วยขัด แป๊บเดียวก็หาย roam มีแท้งเหมือนไม่มี ต้นเกมยิ่งแล้วใหญ่ นี่เราไม่ได้ว่าแท้งทีมเรานะ เราพูดถึงโดยรวมนะตำแหน่งเนี้ย คือมันบางเกินไปอะ เจอพวกสาย damage ต้นเกมนี้ลำบากจัด อาจจะเล่นได้กลางๆเกม late game ก็กลับมาบางอีกอะเขามีเจาะเกราะ มีแท้งเหมือนไม่มี <laughs> เกมเนี้ย เมื่อไหร่เขาจะสนใจแท้งบ้างเนาะ อัพแต่ carry แท้งนี่โอ้โห แทบไม่มีตัวตน ไม่มีการ buff การขยับปรับอะไรเท่าไหร่เลย แต่ล่าสุดเห็นมีปรับต้นไม้ ก็ไม่รู้จะดีขึ้นแค่ไหน แต่ก็ไม่มีการปรับของอยู่ดีอะ ของสำหรับแท้งนิ่งกิ๊บมาชาติกว่าแล้ว ถ้าดูตัว damage สมัยนี้นี่ โอ้โห มี true damage ด้วย แท้งทำไงอะ ออกแท้งไปก็ไม่ช่วย อยากได้ของเกาะสะท้อนอะ แบบกดปั๊บสะท้อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ไว้ขัดจังหวะเขาให้เขาไม่กล้าตีไปยึกนึงเงี้ย อารมณ์เหมือนดาบ The Diminisher อะไรเงี้ย ส่วนตอนนี้ทีมเราโดนยับเลย damage เขาจัดเกินไป <laughs> ต้องรอช่วงกลางๆถึง late ก่อน ถึงไหม ถึง โอ้โห ต่อยไม่โดนไง ถ้าพุ่งต่อยโดนนะแรงกว่านี้ โอ้โห ดูแป๊บเดียวหาย เกินไป <laughs> นี่ขนาดสกัดเล่นสายแท้งด้วยนะ ถ้าปรับเป็นกายภาพนี่ ออกแท้งเหมือนเดิมมาแหละ แต่ damage มันยังไง ก็ต้องรอดูอีกทีนึง ไปใจเย็น เอาใหม่ โอ้โห สิบต่อสาม แต่อย่ายอม แต่อย่ายอม อยู่ให้ถึง late โอ้โห ดู roam ดิ ดูตัวแท้งยังหายอะ เกมแม่งไม่สมดุล เงินน้อยกว่าเขาไม่พอบางอีก stat ก็ไม่ได้เหนือกว่าชาวบ้านเขาเท่าไหร่เลย นะ ส่วนเราก็สู้กับยีน่าได้ชิวๆ ตัวไม่แพ้อยู่แล้ว เราก็พุ่งทะลุหลังเขาไปเลย เนี่ย โดนเขาใส่ skill สุดแล้วก็ยังไหวอยู่นั่นนะ สกัดเอามาขัดยีน่าได้ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออก ส่วนตอนนี้ก็หาเงิน หาเงินไปเรื่อยๆ อ่ะ เขาจะลอง ดู ไหว เราไหว แต่เป็นตัวอื่นนี่เราหายไปแล้วนะ คอมโบเมื่อกี้ อันนี้เป็นสกัดไง ดังนั้นสกัดเจอยีน่าดี ย้ำอีกทีเลยละกัน เจอยีน่าได้ แต่ก็ต้องดูเลนอื่นด้วยนะ เจอเลนอื่นกดได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราว่าเรายืนไหว เลนอื่นก็เป็นตัวที่ทำอะไรเราไม่ได้ เราก็เลยหยิบสกัด เฮ้ยจะ โอ้ไม่โดน ไม่นะ ทำอะไรไม่ได้ก็บ้าแล้ว ของเขานำขนาดนี้ <laughs> โอ้โห แรดเล่นไปเจ็ดตัวแล้วล่ะ ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน late game ไม่ต้อง late หรอก ขอของอีกชิ้นเดียวเดี๋ยวรู้เรื่อง เพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะ ของเราตามนะ ไม่ละ ไม่ทันละ <laughs> แรดเอาไปอีกแล้ว เออ shutdown แรดได้ มีเงินหน่อย แต่คนมีเงินคือโลมาสิ ไม่ <laughs> เป็นไร นี่ นี่ขนาดเกมตามแล้วเนี่ย เรายังย้ำกับยีน่าได้ขนาดนี้ ยังไหว เพื่อนหาเงินก่อน เดี๋ยวค่อยหาพวก ตอนนี้เงินเขานำสุดๆเลย เคลียร์คีปเคลียร์เลน อย่าบวกนะโธ่โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามมา เออ ยีน่า อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ ผมเดินเข้าพุ่มไม่กลัวคุณแล้ว ตัวผมมันถึก นี่ <laughs> โอ้โห นี่แหละครับความเป็น Skud ถ้าเป็นตัวอื่น หายย้ำว่าพุ่มเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวอื่นหายไปแล้ว แต่พอดีมันคือ Skud อะครับ มีไฟไว้เฮ้ย ทีมเราอย่าบอกนะจะยัดเขาเนี่ย นั่นไง <laughs> ได้ป้อมมา แต่จะคุ้มไหม หายสาม หายจ้อย <laughs> ได้มาหนึ่งป้อมหายหมดเลย การบ้านอย่างนี้ ห้าต่อสอง กันยังไงอะ <laughs> ปาฏิหาริย์แล้วเว้ยพุ่งเข้าไปแล้วปั๊บ อะโธ่ <laughs> โอเค ได้แครี่เข้ามา ยังดียังดี ไม่งั้นบ้านหายไวกว่านี้ โอเค ตอนเมื่อกี้ฉลามมาคิดว่าจะได้ปะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ฉลามเขาไม่ได้เล่นสายเคียวอะ ถ้าเขาเล่นเคียวไปเมื่อกี้แล้วเขาเข้าด้วยนี่ แจ่ม ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังไม่แพ้ ป้อมในยังไม่แตก เราก็ยังไม่แพ้ จะได้ไหมดาร์ก ได้ไหมดาร์ก โอเค ถ้าเสียดาร์กไม่มีแพ้แน่นอน ยังได้ดาร์กมาอยู่ แต่หายหมดตีก็ไม่เอานะ ไม่เอานะ <laughs> รีบถอยมา ถอยมา อย่านะ ดึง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 เดี๋ยว <laughs> ตีไปเลย ให้ตีชิวๆ นี่แหละครับ ข้อดีของ Skud เธอ ตีไปเลย ได้กอดสะท้อนมาแล้วด้วย ยิ่งตียิ่งเจ็บ เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย โอ้ มันเข้าพาสซีฟ ตามไม่ทัน อ้าว มาหยุดตีทำไม เอ้า ถ้าเขาเดินไปเขารอดแล้วนะเนี่ย <laughs> เขาคิดว่าเราเป็นตัวบางหรือยังไง อยู่ดีหันกลับมาตีเฉยเลย <laughs> ไม่รอด มา ตอนนี้ก็ถึงช่วงที่ทีมเราเริ่มมีของแล้ว ทีมเขาสโนว์บอลได้ไม่จบเกม ก็เลยลำบากหน่อยช่วงเลท วิลล่าโลม น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ทีมเราเริ่มกลับมาแล้ว มาเคลียร์เลนแป๊บเพื่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งบวกคนไม่ครบ คนไม่ครบเพื่อนเราชอบบวกเหลือเกิน มันจะแพ้เพราะอย่างเงี้ย <laughs> แต่ตอนนี้ทีมเรามีของแล้ว บัมหาย สองพันสี่ อืม ต่อยธรรมดาก็แรง เพราะถ้า Skud เลือดเยอะกว่าใครมันจะต่อยเป็นเวทไง ข้อเสีย Skud อย่างเดียวเลยคือ ตี dark ไม่ได้ เพราะ dark เลือดมันเยอะกว่า <laughs> จบแล้ว อันนี้แหละ เขาจะโหดในช่วงต้นเกมอะ วีล่าโรม พาแรดเดิน แต่ถ้าจบเกมไม่ได้ในช่วงต้น late game ก็จบเลย ทำอะไรไม่ได้ นี่แหละข้อเสีย ดังนั้นเล่นวีล่าโรมมากับทีม ต้องคุยให้รู้เรื่อง ต้องจบเกมให้ได้ ประมาณนี้แหละ สกอร์ไม่ได้เยอะกว่าชาวบ้านเท่าไหร่ แต่ เอ็ม วี พี เฉยไว้เฮ้ย มันก็จะประมาณนี้แหละ ต้นเกมลำบากหน่อย ทีมเขา damage จัด แต่พอ late ก็สบายละ โอ้สองดาวด้วยเว้ยเฮ้ย แต่ก็เดี๋ยวมาพูดถึง Skud rework กายภาพ รอมันเข้า เดี๋ยวมาลองกัน ว่าจะเป็นยังไง ส่วน Skud สายนี้มันก็ดีที่สุดแล้วนะ ส่วนตัวคิดว่า แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ สกอร์ก็ประมาณนี้แหละ ไปละ บาย